วิธีทำเตียงสนาม
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งทำโครงก่อนเนาะ ทำแกนก่อน
<laughs> ขาด
งับด้วยกันครับอ๋ออ๋อ
ใส่หัวก่อน
ตรงนี้ท่านผู้ว่าส่วนประกอบ
นี่ประกอบหัว
นี่เราเขาเรียนรู้เขาเรียนรู้ไปก่อน
เอา เรียนรู้ก่อนเรียนรู้ก่อน
ไปเราคิดหูคิดเฮ็ดแท้วะ คิดแน่นอนแท้วะ
งานเครือซีเมนต์ไทย
เพื่อสิเป็นไทยเด้
โอ้
SCG
สุดยอดแฮง สิมางมงมมืดกันอยู่นี่แต่เบิ่งเวลาประกอบนี่
เอา อ๋อแบบนี้
มันบ่ได้นอนทำขางเลยดิ เอาวะ ทดสอบที่เฮ็ดได้วะ
จริงจริง ข้อสอจริง โอ้ตัวนี้หัวเตียงเลย
หัวเตียงใช่ไหมอันนี้คือหัวเตียงเนาะ
เออ เนี่ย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  พี่ก้อยพี่ก้อย
ที่ยังบ่เป็นเหลี่ยมอ่ะ
เดี๋ยวมาท่านได้กดลงครับ
เชิงไหม
มันเด็ดดัด
อ๋อต้อง ลงอ๋อลง
อ๋อนี่เป็นหัวเตียงเรียบร้อยนะครับ
ขั้นตอนที่สามแล้ว
แสดงว่าต้องหาไอ้แล็กซี่
อืม
โอ้มันใหญ่อยู่เลย
โอ้ใหญ่เติบเด้อ
อืม อืม อ๋อเขา
อ๋อต้องประกอบเป็นสี่เหลี่ยม
ค่อยเก็บหัวทีหลังบ่ อ๋อหัวค่อยเก็บทีหลัง